สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้เรามาทบทวนเนื้อหาจากบทเรียนเรื่อง เหตุผลเชิงตรรกะและอัลกอริทึมกันนะครับ เรามาดูครับว่าเหตุผลเชิงตรรกะคืออะไร เหตุผลเชิงตรรกะ Logical Reasoning คือการใช้เหตุผล กฎ กฎเกณฑ์หรือเงื่อนไข ที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบความสมเหตุสมผลหรือพิจารณาความเป็นไปได้ของการแก้ปัญหา ตัวอย่าง การเรียงลำดับขั้นตอนการต่อตัวดักกี้ การลำดับขั้นตอนอัลกอริทึมที่ 1 1 เอาหัวติดที่ลำตัว 2 ต่อแขนทั้งสองข้าง 3 ต่อขาทั้งสอง ก็จะได้ตัวดักกี้ตามรูปภาพครับ ในปัจจุบันอัลกอริทึมถูกนำมาใช้เป็นกระบวนการแก้ปัญหาอย่างเป็นลำดับขั้นตอน เพื่อให้สามารถเรียงลำดับการแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้อง ดังนั้นเมื่อมีการใช้เหตุผลเชิงตรรกะร่วมกับอัลกอริทึม จะทำให้การแก้ปัญหาต่างๆ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อัลกอริทึมที่ 2 1 เอาหัวติดตรงส่วนบนของลำตัว 2 ต่อแขนข้างหนึ่งไว้ด้านบนขวาของลำตัว 3 ต่อแขนข้างหนึ่งไว้ด้านบนซ้ายของลำตัว 4 ต่อขาข้างหนึ่งไว้ด้านล่างขวาของลำตัว 5 ต่อขาข้างหนึ่งไว้ด้านล่างซ้ายของลำตัว ก็จะได้ตัวดักกี้ดั่งรูปภาพครับ การแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะ เรามักจะพบกับปัญหาต่างๆ ในชีวิตประจำวัน ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นอาจมาจากการสังเกตสิ่งต่างๆ รอบตัว หรือการสงสัยและตั้งคำถามของตัวเราเอง โดยหลังจากที่เกิดปัญหาขึ้นแล้ว เราจะต้องหาวิธีการต่างๆ เข้ามาช่วยแก้ปัญหานั้น เพื่อให้สามารถแก้ปัญหาได้อย่างเป็นลำดับขั้นตอน เช่นปัญหาการเลือกเส้นทางในการเดินทางไปโรงเรียนที่มีเส้นทางให้เลือกมากกว่า1เส้นทาง จากแผนภาพจะเห็นได้ว่าเส้นทางการเดินทางไปโรงเรียนมี2เส้นทางดังนี้ เส้นทางสีแดงมีระยะทาง 113 บวก 55 บวก 32 เท่ากับ 200 เมตร เส้นทางสีฟ้ามีระยะทาง 50 บวก 125 บวก 74 เท่ากับ 249 เมตร เมื่อพิจารณาเส้นทางทั้งสองเส้นแล้วพบว่า เส้นทางสีแดงมีระยะทางสั้นกว่าเส้นทางสีฟ้า ดังนั้นจึงควรเลือกเดินทางโดยเส้นทางสีแดง จึงจะถึงโรงเรียนเร็วที่สุด เรามาทำกิจกรรมแรงเงากับไม่แรงเงากันดูนะครับ ให้นักเรียนแรงเงาลงในช่องตารางตามรหัสคำสั่งที่กำหนดให้ถูกต้อง ตัวอย่างจากคำสั่งรหัสทั้ง 4 ข้อก็ได้ผลลัพธ์ดังภาพครับ ข้อที่ 1 ตามรหัสคำสั่งแถวที่ 1 และแถวที่ 2 จะได้ดังภาพครับ ข้อที่ 2 ครับ ตามรหัสคำสั่งแถวที่ 1 และแถวที่ 2 จะได้ผลลัพธ์ดังภาพครับ เรามาดูเรื่องอัลกอริทึมนะครับ อัลกอริทึมคือกระบวนการทำงานหรือแก้ปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่สามารถอธิบายออกมาเป็นลำดับขั้นตอนได้อย่างชัดเจน โดยจะต้องมีการลำดับขั้นตอนการทำงานก่อนหลัง และใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย ซึ่งอัลกอริทึมมีขั้นตอนวิธีดังนี้ ขั้นตอนวิธีของอัลกอริทึม 1. ทำความเข้าใจปัญหา 2. คิดวิธีการกับปัญหา อาจมีหลายวิธี 3. เรียงลำดับขั้นตอนก่อนและหลังในแต่ละวิธีการ 4. ทบทวนขั้นตอนในแต่ละวิธีการอีกครั้ง 5. ตรวจสอบความถูกต้องของผลลัพธ์ที่ได้จากขั้นตอนในแต่ละวิธีการ 6. เลือกวิธีการที่ให้ผลลัพธ์ดีที่สุดเพื่อนำไปใช้แก้ปัญหา ตัวอย่างการลำดับขั้นตอนอัลกอริทึม ในหนึ่งวันก้านและกิ่งจะต้องอยู่ที่โรงเรียนตั้งแต่เช้าจนถึงเวลาเลิกเรียน โดยก้านและกิ่งจะต้องทำกิจกรรมต่อไปนี้เป็นประจำทุกวัน 1. เข้าแถวเคารพธงชาติ 2. เข้าห้องเรียนเพื่อเรียนหนังสือ 3. พักรับประทานอาหาร 4. ทำกิจกรรมหลังรับประทานอาหาร 5. กลับเข้าห้องเรียนเพื่อเรียนหนังสือ 6. ทำกิจกรรมหลังเลิกเรียน 7. เตรียมเดินทางกลับบ้าน จากตัวอย่างด้านบน แสดงให้เห็นถึงลำดับขั้นตอนของการทำกิจกรรมภายในโรงเรียน ว่าได้ทำสิ่งใดบ้างเป็นประจำทุกวัน ซึ่งสังเกตได้ว่าการทำกิจกรรม มีการเรียงลำดับขั้นตอนก่อนหลัง โดยเงื่อนไขที่ทำให้เกิดขั้นตอนนี้ คือเรียงตามเวลา จากเนื้อหาเป็นการทบทวนเรื่องเหตุผลเชิงตรรกะและอัลกอริทึม ในสัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ